สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเฮสตอรี่นะคะ เราก็จะมาแกะ รอบที่สองแล้วนะคะนี่มาแกะไอ้ ด้วงออกจากฟักนะคะเนาะด้วงเข้าฟักเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนาะ สำหรับวันนี้ด้วงก็เข้าฟักเรียบร้อยเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าฟักอีกแล้วนะคะเนาะด้วงสาวิน นี่ ก็มาแกะออกจากฝักนะคะ แกะออกจากกาบมะพร้าวเนาะ เข้าฝักเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็มาแกะออกได้พี่น้องบัดนี้ ค่อยๆแกะดิบ่สั่นตัวมันสิแตก แกะออกแล้วก็เอาผึ่งลมไว้นะคะเนาะเพราะว่าตอนมันอยู่ในฝัก มันอยู่ในกาบมะพร้าวนี่มันจะเปียกมากแล้วมันจะเน่า เพราะฉะนั้นก็ต้องแกะออกแล้วก็ไปตากลมไว้นิดหนึ่งให้มัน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 ผึ่งลมนิดหน่อยนะคะเนาะนะที่หลายตัวอยู่ได้นี่ แกะออกก่อน บ่แกะมันก็บ่ออกจากฝักได้นี่ ไม่แกะมันก็ไม่ออกนะคะฝักมันนี่ เนี่ย ด้วงเข้าฝัก ไม่ถึงยี่สิบวันนะคะ ประมาณสิบวันเนาะ ประมาณสิบกว่าวันนะคะ สิบประมาณสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละก็เข้าเร็วออกเร็วอยู่ได้พี่น้อง เข้าเร็วออกเร็วอยู่นะนี่ได้ได้หลายฝักอยู่ นะคะเนาะเราก็จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเนาะ อันนี้เป็นด้วงด้วงด้วงป่านะคะ ไม่ใช่ด้วงซื้อมานะ เป็นด้วงป่าเป็นด้วงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ป่าค่ะ เราก็จะเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อนะคะ ว่าจะได้จะประสบผลสำเร็จไหมก็ลองดูนะคะเนาะแต่ตอนนี้กำลังขายอยู่ ก็มีนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเข้าฝักใหม่ แล้วก็จะมีตัวที่กำลังขายอยู่ ออกยากอยู่ดิพี่น้อง มันเข้าฝัก นี่ ก็หลบลี้ซีอยู่ตามนี้แหละ ได้เป็นร้อยตัวอยู่นะเนี่ย เข้าฝัก อันนี้เป็นกาบมะพร้าวนะคะเนาะ กาบมะพร้าวจากต้นมะพร้าวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่กาบมะพร้าวจากลูกมะพร้าวนะเพราะว่าพอดีอยู่บ้านสาวินเขาตัดต้นมะพร้าวเนาะเราก็เลยไปเอามาให้มัน เข้าฝักก็คือเป็นเป็นเป็นกาบต้นมะพร้าวเลยล่ะ เอามาเป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยมันมันเข้าฝักเองของมันนะคะนี่ อยู่นี่ก็มีอันนึง นี่ไงอยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะคะเนาะอีก เอาออกยากอยู่เหมือนกัน ลองดูนะคะจะประสบผลสำเร็จไหม นี่ไงอยู่ในนี้มีอันนึงนะคะนี่เนาะ มันมันกำลังมันเข้าฝักอยู่ตรงนี้ฝักหนึ่งโอ้กำลังเข่าไหมพี่น้อง ข่อยก็ไปทำลายมันซ้ำ <laughs> ไม่ใช่ทำลายหรอกจะไปเอามันออกจากฝักนะคะออกไปไว้ข้างนอก เพราะว่ามันอยู่ในในนี้มันก็กระดิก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 บางทีอาจจะเอาไปทางนี้เลยนะ เพราะว่า มัน มันอยู่ในนี้นะ โอ้นี่ไงออกมาแล้วโอ้ย กำลังลอกคราบ ใส่แก้วน้ำไว้ก่อน มาเข้ามาอยู่ในนี้ก่อนลูก มันออกยากบางอันก็เข้าฝักลึกออกยากมาก ต้องหาดูดีๆนะคะมันเข้าฝักนี้นี่ไงอยู่ในนี้ก็ยังไม่หมดคิดว่าหมดแล้วแต่ไม่หมดนะคะนี่ มันจะอยู่ ซ่อนอยู่ตามไอ้นี้นะคะเนาะมันจะซ่อนอยู่ตาม เปลือกมะพร้าวนะคะเนาะมันไม่มันมันมันเยอะมาก ก็คือเราเราต้องต้องดูดีๆนะคะมันจะหลบอยู่ตามนี้ ก็คิดว่าเมื่อกี้นี้คิดว่าหมดแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วนะคะเนาะก็เหลืออยู่ นี่ค่ะมันเหลืออยู่นะคะเนาะฝักหนึ่งอยู่ตรงนี้ อืม เนี่ยออกมาแล้ว อืมเนี่ย ต้องหากลับไปกลับมานะคะเนาะหายคิดว่าหมดแต่ไม่หมดนะคะมีเหลืออีกเหมือนเดิม สาวินก็ว่ามันเบิดแล้วแต่พอมาหาแล้วก็มีคือเก่า เนาะต้องหากลับไปกลับมาอยู่นะคะเนาะ เนี่ย คิดว่าหาหมดแล้วนะคะกับพี่ใหญ่มีก็ว่ามันเบิดเดียวแต่มาดูก็ยังเหลืออยู่ ค่ะเนาะได้เยอะอยู่นะคะได้ประมาณร้อยตัวหรือเปล่า ถึงหรอกนะคะประมาณร้อยตัวนี่แหละ แกะด้วงออกจากฟัก ด้วงเข้าฝักนะคะนี่ก็จะเป็นนี่เขาเรียกด้วงเข้าฝัก ก็จะมีสันดึดๆๆๆอยู่ในนี้ <laughs> นี่นี่สันดึดๆๆๆอยู่ข้างในนะคะ ด้วงมันก็จะอยู่ข้างใน อันนี้เป็นลูกด้วง ลูกด้วงเล็กๆมันก็ไข่ไปทั่วนะคะพี่น้องยังน้อยๆอยู่ก็มีแม่ ก็ไข่ไปทั่วทีบทั่วแดนนะคะ สาวินนะหาได้แต่อย่าให้จับ อย่าให้จับตัวด้วงนะคะเพราะว่าขอย่านบงไหม สาวินกลัวหนอนนะคะ ก็คืออย่าให้จับหนอนเพราะว่ากลัวหนอนที่สุด นะคะเนาะ กลัวตัวหนอนนะคะเนาะก็ไม่กล้าจับหนอนเท่าไหร่ ทีนี้ก็มีนะคะนี่มาดูคิดว่าหมดแล้วไม่หมดนะคะนี่ มันหลบอยู่ตามข้างในนะคะตามซอกตามซอย เนี่ย เนี่ย มันจะหลบอยู่ตามกาบมะพร้าวนะคะนี่กาบมะพร้าวนี่เป็นกาบมะพร้าวเป็นต้นนะคะสาวินเอามาเนี่ย รอบต่อไปนี้เข้าฝักก็คือจะไปเอาตรงนั้นเหมือนเดิมเพราะว่า เรา เราไม่มีไอ้นั่นนะคะเราไม่มีกลามะพร้าวเนาะเราก็ต้องไปเอาตรงนี้เหมือนเดิมแหละกาบมะพร้าวตรงนี้เหมือนเดิมนะคะตรงบ่อเลี้ยงปลาพ่อ นี่ เราก็ได้ด้วงมาได้ฝักมะพร้าวนะคะด้วงเข้าฝักนี่นะคะเยอะมาก เห็นไหม กระสันดื้อๆๆๆคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายเพจสตอรี่ด้วยนะ